เอาละครับเบรกนี้มีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีเด็กวัยสิบขวบนะครับไม่มีบัตรประชาชนนะครับทางอัยการเข้าไปช่วยเหลือยังไงครับเรื่องนี้น่ารักมาก
ครับเป็นเป็นเรื่องที่ผมได้รับรายงานมาจากท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนกฎหมายที่เชียงใหม่นะครับท่านชยานิตเรื่องนี้นะครับพอดูแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่เอ่อทีแรกดูแล้วก็
ฮะ อืม
สะเทือนใจแต่พอต่อมาก็เป็นเรื่องที่น่ารักผมถามว่าบัตรประชาชนเนี่ยมันคือบัตรผ่านประตูชีวิตคนไทยไหมครับท่านผู้ชมครับ
อืม อืม
ถ้าเราไม่มีบัตรประชาชนเราไปโรงพยาบาลเราจะทำยังไงครับเขาจะต้องขอดูบัตรว่าท่านมีสิทธิ์อะไร ถ้าท่านไม่มีบัตรประชาชนท่านไปขึ้นเครื่องบินได้ไหมครับไม่ได้แล้วเพราะทุกที่ต้องตรวจบัตรที่มีเลขบัตรประชาชนหรือแม้กระทั่งสถานที่ราชการนะครับโดยสารรถต่างๆไปไหนถูกตรวจบัตรเราไม่มีบัตรชีวิตเราไปต่อได้ไหมครับเพราะฉะนั้นบัตรประชาชนคือบัตรผ่านสำหรับชีวิตคนไทยนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็เกิดเรื่องก็คือมีน้องผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบขวบนะครับเขาจะต้องไปโรงเรียนเขาจะต้องไปโรงพยาบาลนะครับวันนี้น้องอยู่โดยไม่มีคุณพ่อคุณแม่มีผู้ปกครองแต่น้องต้องช่วยตัวเองพอน้องไม่มีบัตรประชาชน น้องก็เกิดอาการเเครียดไม่สบายใจแต่โชคดีนะครับน้องเดินมาหาพี่อัยการนะครับแล้วก็พี่อัยการก็จะพาน้องไปทำบัตรประชาชน
อืม ครับ
น้องมาบอกว่าบัตรประชาชนเนี้ยน้องไปทำมาแล้วทำยังไงน้องก็ทำไม่ได้แต่สุดท้ายท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์พาน้องกลับไปที่อำเภอเองครับเพราะนั้นน้องครับน้องทั้งหลายน้องดูทีวีกันอยู่ตติดปัญหาอะไรทางกฎหมาย
อืม ครับ
น้องๆเดินไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับหรือสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดพี่ๆอัยการจะอยู่กับน้องๆนักเรียนนะครับเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาให้น้องๆครับโทรเข้ามาหาเรารายนี้เราลองมาฟังเสียงน้องกันดูไหมครับว่าน้องรายนี้ได้บัตรประชาชนน้องมีความรู้สึกอย่างไรครับ
อืม ฮะ ครับ ครับ เชิญครับ
วันนี้ผมได้มาทำบัตรประชาชนครับ ผมดีใจมากๆเลยครับ ที่ผมได้บัตรประชาชนครับเพราะพี่อัยการมาทำบัตรประชาชนให้ผมครับ ผมมาทำหลายครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังทำบัตรประชาชนไม่ได้พอพี่อัยการมาทำให้ผม ผมเลยได้บัตรประชาชนในวันนี้ครับ ขอบคุณพี่อัยการมากนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราต่อสายเข้าไปที่ทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายจังหวัดเชียงใหม่ครับร้อยตำรวจเอกหญิงชยนิตภาชีรัตน์นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับที่จะมาคุยกันเพราะว่าลงพื้นที่ไปปฏิบัติการก็คือว่าที่ร้อยตรีอภิชาติสิริปะกะนะครับนิติกรปฏิบัติการนะครับสวัสดีทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามท่านชยนิตก่อนครับว่าเราไปได้รับเรื่องนี้มาจากไหนครับเพราะว่าเด็กคนนี้น่าสงสารมากเลย
ค่ะ คือคือเคสนี้นี่นะคะ เป็นกรณีที่น้องนิติกรนะคะ เขารับเคสไว้ในเบื้องต้น
อืม
แล้วสรุปแล้วเขามีปัญหาในการแก้ไขปัญหาให้น้อง ก็เลยนำเรื่องราวมาปรึกษา ในขณะนั้นนี่ก็อยู่ที่ออฟฟิศกันเนี่ยค่ะ เอ่อ ทางนิติกรบอกว่าน้องเนี่ยอายุสิบขวบเศษแล้ว แล้วก็บิดามารดาเนี่ยเสียชีวิต ก็อยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของคุณปู่
อืม ฮะ
และศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งปู่เนี่ยเป็นผู้ปกครองโดยชอบด้วยกฎหมายเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี
ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่พอปู่เนี่ยพาหลานไปทำบัตรประชาชนที่อำเภอเนี่ย
ครับ เออ
ทางอำเภอเนี่ยได้อธิบายกับทางคุณปู่ว่า คุณปู่เนี่ยจะพาหลานมาทำบัตรประชาชนเนี่ยยังไม่ได้นะคะ คุณปู่อ่ะจะต้องแบบไปดำเนินการในเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมก่อน ถึงจะสามารถนำไปเป็นพยานหลักฐานทำบัตรประชาชนให้กับหลานได้คุณปู่เนี่ยก็เลยมาปรึกษาที่น้องนิติกรเนี่ยค่ะ
ฮะ
ซึ่งทางเราก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบเอกสารแล้วว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องของการต้องไปรับบุตรบุญธรรมก่อนในเมื่อปู่เนี่ยถือว่าเป็นผู้ปกครองโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
สามารถพาน้องเนี่ยไปทำบัตรประชาชนได้เลย
ฮะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของอำเภอเราก็ปู่กับหลาน
ครับ
จึงบอกทางนิติกรว่าอุ๊ยไม่ต้องทำอะไรละเดี๋ยวหัวหน้าขออนุญาตพาน้องกับผู้ปกครองไปทำบัตรประชาชนด้วยตนเอง
อืม
ให้นัดน้องกับคุณปู่มาเดี๋ยวพาไปเองค่ะ
อืม
ไปอธิบายข้อกฎหมายให้กับทาง เจ้าหน้าที่อำเภอเองเผื่อมีข้อขัดข้องอะไรยังไงได้เอามาแบบเอามาพิจารณาแก้ไขให้น้องต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
อันนี้
ค่ะ
เอ่อ
ท่านท่านชยานิตก็เลยพาน้องสิบขวบเนี้ยควงน้องขึ้นอำเภอเลยใช่ไหมครับ
ก็ช่วงนั้นน้องยังสอบไม่เสร็จก็เลยให้น้องนัดน้องนิติกรนัดน้องมาเป็นวันที่สี่ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะคะ
ครับ
สี่ตุลาเมื่อเมื่อน้องสอบเสร็จแล้วให้น้องมาพร้อมกับคุณปู่ซึ่งเป็นผู้ปกครองตามคำสั่งศาลนะคะแล้วเราก็เลยพากันนั่งรถกันไปที่อำเภอค่ะ
อืม ครับ
ก็ไปกดบัตรคิวตามปกตินะคะเราก็เข้าไปพบปลัดอำเภอซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นด้วยตนเองกับน้องแล้วก็เข้าไปคุยกับทางปลัดอำเภอเมื่อปลัดอำเภอก็เห็นเอกสารทั้งหมดอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ว่าไม่มีปัญหาเรื่องของการทำบัตรประชาชนให้น้องอะค่ะ
ครับ
ก็เลยทำบัตรประชาชนในวันนั้นได้เรียบร้อยดีค่ะ
อืมสุดท้ายทำได้นะครับอ่าทีนี้ผมขอถาม
ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เอ่อทางด้านคุณอภิชาตินิดนึงนะครับว่าเราเข้าไป ลงพื้นที่แล้วก็ไปช่วยเหลือน้องเนี่ยคือตอนแรกมันมีปัญหาเกิดขึ้นก็เพราะว่าเอ่อน้องไม่มีเอกสารบางอย่างที่สำคัญก็คือบัตรประชาชนถูกไหมครับตอนนั้นคืออะไรฮะต้นเหตุ
ครับ ตอนแรกเรื่องแรกที่เขามาขอรับความช่วยเหลือเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะมาทำเรื่องการรับบุตรบุญธรรมครับ
อืม
อ่าตอนแรกน้องเขายังไม่แจ้งทางผู้ปกครองก็ยังไม่ได้แจ้งว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความประสงค์เขาคือต้องการที่จะมีบัตรประชาชนให้น้อง
อืม อืม
เพราะมีปัญหาในการที่ไปติดต่อที่โรงเรียนครับ ผู้ปกครองกับเด็กเนี่ยนามสกุลไม่ตรงกัน อ่าทางโรงเรียนเขาก็บอกเอ๊ะจะทำยังไงให้
อืม
น้องกับผู้ปกครองเนี่ยตรงกันเพื่อจะเอาไปใช้เบิก อ่ารู้สึกว่าคุณปู่เขาจะเป็นข้าราชการด้วยครับข้าราชการบำนาญแล้วนะครับอาจจะมีสิทธิ์เบิกบางอย่าง
อืม
แล้วพอยื่นเรื่องในส่วนของการทำ บุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับทางพม.ก็ออกหนังสือรับรองมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมาให้อัยการดำเนินเรื่องเพื่อยื่นต่อศาลเพื่อให้ความยินยอมแทนมารดาของน้องที่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็มาเจอว่าเอ๊ะมันมีเอกสารบางอย่างเกี่ยวกับมารดาเขาที่มันต้องเอาเอกสารมาเพิ่มเติมนะครับ
อืม
ก็จึงไต่สวนจึงได้ทราบข้อเท็จจริงว่าวัตถุประสงค์ที่น้องต้องการจริงๆอ่ะก็คือต้องการที่จะมีบัตรประชาชนครับ
อืม
แล้วเอกสารที่เรามาประกอบอ่ะประกอบว่ามีคำสั่งศาลที่แต่งตั้งคุณปู่เป็นผู้ปกครองแล้ว ซึ่งก็มีสิทธิตามกฎหมายอยู่แล้วที่จะทำได้ครับ
อ๋อ เออ ฮะก็ก็เลยทำให้ทางอัยการเข้าไปช่วยเหลือโดยตรงเลยพาไปที่
ครับ
ครับ
อำเภอทำบัตรประชาชนวันเดียวได้เลยป่ะครับท่านอัยการครับ
ได้เลยค่ะ ได้ในวันนั้นเลยค่ะน้อง
ได้ในวันเดียวนะ
คือไม่ต้องไม่ต้องรอนานแล้วนะเพราะว่า
นั่งรอได้เลยแต่
เนี่ย ต้องขอบคุณท่านชยานิตนะครับที่ท่านชยานิตช่วยกรุณาไปเปิดกฎหมายแล้วก็คุยกับท่านปลัดอำเภอนะครับเพื่อให้เข้าใจกฎหมายให้ถูกต้องนะครับกรณีอย่างเงี้ยอัยการก็ยินดีจะเป็นที่ปรึกษาให้ทางปลัดอำเภอด้วยนะครับว่า
ฮะ อืม
อะไรที่ทำได้ตามกฎหมายตีความอย่างไรจนกระทั่งแก้ปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องแล้วก็ออกบัตรประชาชนให้น้องได้
อืม
น้องจะได้มีบัตรนี้เอาไปแสดงที่โรงเรียนหรือถ้าวันไหนน้องไม่สบายไปหาหมอน้องก็ได้ใช้บัตรนะครับเป็นบัตรผ่านสำหรับประตูทุกชีวิตที่จะต้องดำเนินไปคนไทยไม่มีบัตรประชาชนผมว่าไปไหนไม่ได้จริงๆนะครับ
อืม ครับผมอยากจะถามนิดนึงว่าถ้าเกิดมันมีปัญหากรณีแบบนี้เนี่ยระหว่างองค์กรรัฐกับองค์กรรัฐเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐคุยกันมันจะง่ายกว่าแล้วมันจะเร็วกว่าถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับอย่างเช่นสำนักงานสุดเรามีอยู่แล้วครับถ้าหน่วยงานรัฐด้วยกันพิพาทกันทางแพ่งเราก็มีสำนักงานยุติคดีแพ่งซึ่งอัยการจะนั่งตรงกลางนะครับมีท่านรัฐมนตรีนั่งด้วยและอัยการก็จะช่วยดูว่ากฎหมายเนี่ยยุติยังไงหรือหน่วยงานราชการต่างๆนะครับถ้าไม่เข้าใจกฎหมายเช่นกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างหรือกรณีอย่างเงี้ยครับบัตรเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเราเราก็จะอธิบายตามตัวบทกฎหมายที่ตีความนะครับเพื่อให้เข้าใจที่ถูกต้องเพื่อว่าลดเวลาการทำงานครับอะไรที่ช่วยได้นะครับอัยการเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐอยู่แล้วครับ
เออ อืม อืม ครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะปิดท้ายวันนี้นะครับขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับร้อยตำรวจเอกหญิงชยานิตภาชีรัตน์อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติสิริปกะนะครับนิติกรปฏิบัติการที่มาดำเนินเรื่องให้น้องวัยสิบขวบสามารถมีบัตรประชาชนได้สำเร็จนะครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเนี่ยบางทีเดินเข้าไปถึงอัยการเลยเนี่ยมันง่ายกว่าและเร็วกว่าด้วย
ครับ ขอให้มาเถอะครับเรายินดีครับสำนักงานสุด
ฮะ
ทุก สาขาทั่วประเทศยินดีต้อนรับครับประชาชนมีเรื่องเดือดร้อนเดินเข้ามาหาเรานะครับหรือถ้าไม่สะดวก inbox เข้ามาในรายการหมอความมหาชนก็จะส่งต่อให้เรานะครับเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศต่อไปครับ
ข่าวละครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ความรู้จากรายการหมอความมหาชนไปไม่มากก็น้อยแต่อย่าลืมนะครับรายการของเรานะครับทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเปิดเนชั่นทีวีช่องยี่สิบสองรอไว้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านวิทยากรของเราครับคุณโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับที่มาเป็นผู้ร่วมในรายการแล้วก็มาให้ข้อมูลความรู้ขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้เราลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ